การดูดวงรายเดือนตามราศีแบบนี้ เป็นการเช็คดวงชะตาในแบบภาพรวมของคนกลุ่มใหญ่ทั้ง 12 ราศีนะครับ มันอาจจะไม่ตรงกับทุกคนนะ ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วย แต่ถ้าต้องการอยากจะเช็คดวงที่เป็นดวงเฉพาะของเราเลยเนี่ยแบบละเอียดจริงๆ ก็สามารถติดต่อจองคิวดูดวงส่วนตัวกับพวกเราได้ใน inbox เพจหมอดูอินดี้นะครับ ดวงชะตาของคุณในช่วงนี้นะครับ จะต้องระมัดระวังเรื่องของอารมณ์ของตัวเองให้มากๆ เพราะไพ่ใบแรกเนี่ยได้เป็นไพ่คนครึ่งหน้าซ้ายขวา บ่งบอกชัดเจนครับในเรื่องของอารมณ์ความรู้สึก บางอารมณ์ก็อาจจะโกรธ บางอารมณ์ก็อาจจะหงุดหงิดแบบไม่มีสาเหตุ ต้องระมัดระวังให้ดี เพราะมันอาจจะมีผลกับความสัมพันธ์ของคนรักของเรากับแฟนของเราได้เลยนะครับ ในเรื่องของการเงินเนี่ยมีเกณฑ์ที่อาจจะถูกยืมเงินได้ เรื่องของเงินที่คาดหวังรอคอยไว้ อาจจะไม่เป็นไปตามที่เราคาดหวังครับ เราคิดไว้ 100% อาจจะมาถึงเราไม่เต็มร้อย แล้วก็ต้องระวังครับในเรื่องความสัมพันธ์กับคนรอบข้าง เพื่อนฝูง คนรู้จัก อาจจะมีเรื่องขัดใจกัน มีความคิดเห็นไม่ตรงกัน ระวังเรื่องของอารมณ์ ความใจร้อน ความวู่วาม พ่อแม่คนในครอบครัว ถือว่าให้การสนับสนุนเราดี ชี้แนะเราดีครับ ส่วนคนที่มีลูกหลานบริวาร ก็ถือว่าสถานการณ์เป็นไปอย่างราบเรียบครับ ไม่ได้มีอะไรหวือหวา ไม่ได้มีปัญหาอะไรให้เราวุ่นวายใจมากนัก และถ้าใครอยากจะเช็คดวงชะตาของตัวเราเอง ก็สามารถที่จะจองคิวดูดวงส่วนตัวได้ ผ่านทาง inbox ของเพจหมอดูอินดี้ได้เลยครับ เดี๋ยวผมจะจัดคิวให้ และถ้าใครอยากจะตั้งศาลไม่ว่าจะเป็นศาลพระภูมิศาลพระพรหมศาลเจ้าที่ หรือจะยกเสาเอกปลูกบ้าน หรือจะไหว้บวงสรวงเปิดกิจการร้านค้า ก็สามารถติดต่อมาได้เลยนะครับใน inbox เพจหมอดูอินดี้ได้เช่นเดียวกันครับ ส่วนคนที่ทำงานเป็นมนุษย์เงินเดือน สถานการณ์การทำงานค่อนข้างดีครับ มีการช่วยเหลือได้รับคำแนะนำจากคนรอบตัว มีการประสานงาน สามัคคีทำงานกันเป็นอย่างดี ส่วนคนที่เป็นเถ้าแก่มีธุรกิจเป็นของตัวเอง ช่วงนี้สถานการณ์อาจจะต้องเจอกับมรสุมอยู่สักพักหนึ่งนะครับ อะไรอะไรก็อาจจะไม่เป็นใจ มีติดติดขัดขัดไปอยู่บ้าง แต่มันจะเป็นช่วงระยะเวลาหนึ่งครับ เดี๋ยวผ่านจังหวะเวลานี้ไปได้ เดี๋ยวทุกอย่างมันจะค่อยๆดีขึ้นฟื้นตัวขึ้น ส่วนน้องๆนักเรียนนักศึกษา ช่วงนี้การเรียนก็ค่อนข้างที่จะตึงเครียดอยู่พอสมควร ต้องใช้ความพยายาม ต้องใช้ความตั้งใจเป็นอย่างสูงนะครับ การเรียนมันถึงจะมีแนวโน้มที่ดีขึ้นได้ส่วนในเรื่องของการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง บอกเลยว่าช่วงนี้นะครับอาจจะเกิดความผิดหวังขึ้นได้ เพราะไพ่ที่ได้เนี่ยไม่ค่อยสวยเลยครับตำแหน่งที่เรารอคอยเนี่ยอาจจะมีคนมีตัวของเขาอยู่แล้ว และช่วงนี้นะครับก็พยายามเน้นในเรื่องของการทำบุญ เข้าวัด ปฏิบัติธรรมสวดมนต์ไหว้พระอย่างสม่ำเสมอนะครับ แล้วมันจะช่วยหนุนดวงให้มันดีขึ้น เรื่องโชคลาภถือว่ายังไม่ค่อยโดดเด่นเท่าไหร่ครับ แต่ถ้าใครอยากจะเสี่ยงดวงแล้วก็ลองดูนะครับ คนรอบตัวเนี่ยมีใครที่เจ็บป่วยก็ลองเล่นเลขที่เกี่ยวกับคนเหล่านี้ดูนะครับ